สี่ เทคนิคใช้หุ้นผลิตเงินแบบอัตโนมัตินะครับ หลายคนคิดว่าหุ้นเราสามารถเข้าไปเล่นมันได้อย่างเดียวถูกไหมแล้วสุดท้ายเราก็จะโดนหุ้นเล่นงานนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราเข้าใจนะครับ หุ้นสามารถผลิตเงินที่เป็น passive income ให้กับเราได้อย่างอัตโนมัติ โดยที่เราต้องเข้าใจในสิ่งที่มันควรจะเป็นจริง ๆ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมมี สี่ เทคนิคเอามาให้พวกเราแบบฟรีๆเลยนะ รับรองว่าหุ้นจะกลายเป็นเครื่องผลิตเงินให้เราได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามาเล่นกับส่วนต่างของราคาเพียงเท่านั้นนะครับ โดยเทคนิคแรกนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือว่า การที่เราจะให้มันผลิตเงินให้เราอัตโนมัติได้มันจะไม่ใช่ใน part ของเขาเรียกว่าส่วนต่างกำไรหรือว่า capital gain ในส่วนของราคาของหุ้น แต่มันจะอยู่ใน part ที่เรียกว่า ปันผลครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะ การที่เราจะให้หุ้นมันผลิตเงินอัตโนมัติให้เราได้ เราต้องเลือกหุ้นที่มีปันผล เห็นภาพไหมถูกไหมถ้าเราอยากให้มันอัตโนมัติแต่เราไปเลือกแต่หุ้นที่แบบมันเป็นแต่ capital gain อ่ะมีแต่ growth มีแต่การเติบโตแต่ไม่มีปันผลเป็นไง เราก็ไม่มีทางจะได้ income เข้ามาตลอดเวลานึกออกไหมครับ ในขณะเดียวกันอย่าเลือกหุ้น ที่ไม่จ่ายปันผล นะครับ นี่คือ key เลยง่ายไหม ดูแบบเอ้ยมันง่ายไปหรือเปล่าผมบอกว่าใช่มันง่ายแค่นี้แหละ แต่ไอ้ท่าง่ายๆ ไอ้วิธีที่มันง่าย ๆ หลายคนกลับไม่ทำไง และสุดท้ายคนที่มองข้ามหลักการง่าย ๆ แบบนี้ ก็มักจะไม่เคยได้ passive income จากหุ้นเลย จริงไหม ผมบอกเลยเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งผมอยากให้ทำก็คือว่าแค่เราทำข้อนี้นะครับ ก็สามารถ ป้องกัน นะครับ ใช้ว่าป้องกัน การติดหุ้น เน่า ได้แล้ว จริงแค่นี้เอง ถามว่าแล้วปันผลเราต้องดูไงเราต้องดูปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะผมบอกว่าตลาดหุ้นไทยนะครับ story ของหุ้นไทยเลย ถ้าช่วงที่ หุ้นแพงๆ หุ้นแพงๆนะ average ของปันผลเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้แพงอย่าเข้าไปซื้อ นะครับ แต่หุ้นที่อยู่ระดับกลางๆนะครับ แล้วปันผลระดับกลางๆ อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผมมองว่าแถวนี้โอเคนะครับ และมันก็มีหุ้นบางกลุ่มนะครับที่ปันผลสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นผมอยากพวกเราโฟกัสที่หุ้นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ปันผล สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ up นะเรียกว่าโอเคนะครับได้ปันผลเข้ามาปีละ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่าแล้ว แต่ถ้าเราถือหุ้นแล้วเราได้ปันผลแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์มันรู้สึกไงครับโอ้ฝากเงินแบงก์ดีกว่า ถูกปะนะเพราะฉะนั้น หุ้นเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยง การที่เราเสี่ยงแล้วเราก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสที่ หุ้นปันผลเกิน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ผมว่าแค่นั้นโอเคแล้วนะครับ นี่เป็นแค่เทคนิคข้อแรกนะครับ มาดูเทคนิคข้อที่สอง นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือว่าถ้าเรานะครับ ถือหุ้น ได้ยาวขึ้น ปันผล เราจะมากขึ้น งงกับประโยคนี้ไหมบอกแล้วมันปันผลมันจะโตได้ยังไงอ่ะนี่คือสิ่งที่คนสงสัยมากเลยที่ผมบอกว่ามักชอบพูดว่าเฮ้ยปันผลเราสามารถโตได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะโตได้ถึงแบบบางทีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็มีนะครับบางเคสที่เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับพี่เขาถือหุ้นมาแบบประมาณสักสิบห้าปีแล้วเนี่ยปรากฏว่าปันผล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฮ้ย Amazing มาก Amazing มากซึ่งมันเป็นจริงๆเพราะเวลาเราคิดปันผลเราคิดจากต้นทุน เราไม่ได้คิดจากราคาหุ้นณตอนนั้น นึกภาพไหมอ่ะมายกตัวอย่างให้ดูง่ายๆ ถามว่าทำไมเราถือหุ้นยาวขึ้นเราถึงได้ปันผลมากขึ้นสมมุตินี้ครับเพราะผมต้องบอกว่าเพราะว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่านโยบาย ปันผลครับ นะ ซึ่งเขาจะบอกกันเลยนะครับว่าหุ้นตัวนี้นะครับนโยบายปันผลคืออย่างเช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไร กำไรสุทธิ นะครับอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิอะไรแบบนี้นะครับก็ นะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าบริษัทนี้กำไรปีที่หนึ่งนะ อย่างบริษัทนี้กำไร เอ่อหนึ่งร้อยล้าน นะบริษัทอาจจะแบบขนาดเล็กหน่อยนะครับนั่นหมายความว่าเขาต้องเอามาปันผลอยู่ห้าสิบล้าน ถูกไหมก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้อยล้านคือห้าสิบล้านแล้วห้าสิบล้านตัวนี้เป็นยังไงครับเขาก็จะแจกจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นไงมันก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีหุ้นตัวนั้นในสัดส่วนมากเท่าไหร่เขาก็แบ่งเปไปตามสัดส่วนที่แต่ละคนมีนึกไหมแต่ถ้าวันนั้นถ้าเราเข้าไปซื้อนะวันที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยเราได้ปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันเนี้ยคือปีแรกครับปีที่หนึ่ง คำถามคือว่าสมมุติบริษัทนะครับคือเราเข้าไปลงทุนในบริษัทถูกปะบริษัทเนี่ยมันสามารถเติบโตขึ้นไปได้นะตามยอดขายตามอะไรขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมเราก็จะเคยเห็นบริษัทที่แบบเคยอยู่ระดับร้อยล้านกำไรหลักร้อยล้านมันก็สามารถกำไรเป็นพันล้านได้ถูกไหมครับมันแต่ว่ามันจะเกิดการที่แบบโตขึ้นไปเรื่อยๆไงสมมุติว่าปีที่ ห้าสมมติผมยกตัวอย่างปีที่ห้า กำไรบริษัทเนี่ยโอ้โหเติบโตมากเลยบริษัทนี้เติบโตดีมากเลยนะครับกำไรเพิ่มขึ้นไปเป็นห้าร้อยล้านนะเพิ่มขึ้นปีละร้อยล้านถูกไหม นโยบายปันผลเขาเท่าไหร่ครับเหมือนเดิมสมมุติเขานโยบายปันผลเหมือนเดิมคือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิก็คืออะไรครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยล้านครึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบล้าน เห็นภาพไหม คำถามคือว่าจากห้าสิบขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบเพิ่มขึ้นห้า ห้าเท่าถูกไหมปันผลเราจากห้าก็จะโตขึ้นตามครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถามว่าทำไมอ่ะ ก็เพราะกำไรเขามากขึ้นไง ถูกไหมกำไรต่อหุ้นเขามากขึ้นเขาก็สามารถจ่ายปันผลได้มากขึ้น เห็นภาพปะเนี่ยนี่คือปันผลโตครับถามว่าแล้วทำไมแล้วทำไมเราไม่ได้ใช้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมบอกไม่ใช่เพราะต้นทุนเราอยู่ตรงนี้ไง นี่ ต้นทุนเราอะอยู่ในปีแรกนึกปะ สมมติต้นทุนเราซื้อหุ้นเคยซื้อหุ้นสิบบาท แล้วปีแรกเนี่ยเขาบอกปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิบบาทคือ ศูนย์จุด ห้า ถูกไหมห้าสิบตังค์แต่ปรากฏว่าพอมาปีที่ห้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาปันผล สองร้อยห้าสิบล้านเขาจะปันผลที่ สองจุดห้า บาท แต่ต้นทุนเราอะครับสิบบาท เห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เห็นไหมแต่สมมุติว่า ถือไปสิบปีครับแล้วปรากฏว่าโอ้โหบริษัทเติบโตดีมากกลายเป็น สองพัน ล้าน นะครับเขาจ่ายปันผลครึ่งนึงเหมือนเดิมก็คือ หนึ่งพัน ล้านบาท เห็นภาพไหมจากห้าสิบล้านกลายเป็น หนึ่งพัน ล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจ่ายเพิ่มขึ้นยี่สิบเท่าถูกไหมก็คือมาจ่ายที่เลยครับโอ้ขึ้นมาจ่ายที่สิบบาทนี่สูงมากเลยนะสมมติจ่ายสิบบาท นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าต้นด้วยต้นทุนเราสิบบาทปันผลเราเท่าไหร่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพปะ แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับมันมีจริงๆนะครับมันมีหลายเคสมากแต่ผมผมยังไม่ขอยกตัวอย่างนะไม่อยากไม่อยากยกตัวอย่างเป็นหุ้นเป็นรายตัวเดี๋ยวมันจะเป็นการชี้นำหุ้นรายตัวไปนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆครับหุ้นหลายตัวบางตัวปันผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าเราถือมาเรื่อยๆนะครับบางตัวปันผลนี่ครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี นะครับปีเดียวต้นทุนเราหายเลยเห็นปะแต่จริงๆเราเราได้ปันผลมาก่อนหน้านี้นะในปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าจนถึงปีที่สิบเนี่ยได้ไหมได้มันทำให้ต้นทุนเราอ่ะได้ปันผลคืนมาทบต้นเรียบร้อยแล้วเห็นภาพไหมครับกลายเป็นหุ้นที่เรามีในมือไร้ต้นทุน นี่คือเกมของนักลงทุนรายใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแค่เทคนิคที่สองเท่านั้นนะเทคนิคแรกเห็นไหมปันผลเลือกหุ้นปันผลอย่าเลือกหุ้นที่ไม่มีปันผลและเทคนิคที่สองก็คือว่าให้เราถือหุ้นปันผลนั้นให้ยาวมากขึ้นแล้วปันผลเราจะโตขึ้น เห็นภาพนะมาถึงเทคนิคที่สามครับ ให้เราครับ ซื้อหุ้น นะ บายหุ้น ตอน ต่ำ นะครับแล้วก็หยุด ซื้อ หุ้น ตอนสูง ง่ายไหม แค่นั้นนะครับเมื่อไหร่ที่เราเห็นหุ้นลงมาต่ำๆเราเข้าไปซื้อครับเมื่อไหร่ที่เราเห็นหุ้นขึ้นไปสูงๆเราก็หยุดซื้อ เทคนิคง่ายไหมมันแค่นี้เอง simple เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพครับ นะเพราะฉะนั้นเทคนิคผมอยากให้เราวันนี้ก็คือว่าเราอย่าใช้การ ดี ซี เอ ครับสำหรับผมอะคือผมเป็นคนจะเรียกว่า anti ดี ซี เอ ก็ไม่เชิงนะแต่ว่าผมรู้แค่รู้สึกว่าวิธีการ ดี ซี เอ มันทำให้เราต้นทุนเราสูงขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้ทำให้ ในจุดที่เรามองว่ามันคุ้มค่าทำไมเราไม่ invest ลงทุนไปล่ะ นะครับแต่กลับไปว่าเฮ้ยเรามีเงินสมมติมีเงินหนึ่งล้านบาทแต่เราเดี๋ยวกระจายไปเดือนละหมื่น โอ้โหอีกกี่เดือนกว่ามันจะครบนึกออกปะแล้วต้นทุนมันสูงขึ้นไปขนาดไหนผมว่ามันไม่คุ้มไงนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยใช้วิธีการ ดี ซี เอ ในการลงทุนสักเท่าไหร่แต่ผมจะใช้การจับจังหวะลงทุนในจุดที่มันคุ้มค่าเท่านั้นหรืออีกทริคนึงในการงานที่ผมจะแนะนำก็คือว่าให้เราจับ จังหวะ ลงทุน ในตอนที่หุ้นนะครับหรือว่าเซ็ตเนี่ย แดง หลายวันติด เห็นไหมสมมุติเราเห็นแบบเซ็ตนะตัวแดงแดงปั๊บปั๊บปั๊บไม่ว่าจะกี่จุดก็แล้วแต่ สมมุติมันแดงเอ่อห้าวันติดนะสิบวันติดนั่นแหละผมว่าจุดนั้นคือจุดที่เราเราเราน่าเข้าไปลงทุน เพราะมันจะทำให้ต้นทุนเราอะต่ำลงนะครับเราจะได้เข้าไปซื้อในจุดที่หุ้นมันต่ำจริงๆนะครับนี่คือเทคนิคข้อที่สามนะเทคนิคข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับนอกจากเราทำทั้งหมดนี้มาแล้วนะสิ่งที่ผมอยากให้ทำอีกข้อนึงคือว่าให้เรา ซื้อ หุ้น หลายตัวครับ นี่คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำสุดๆเน้นย้ำเสมอเน้นย้ำแทบทุกคลิปวิดีโอนะครับให้กระจายลงทุนหลายตัวเพื่ออะไรครับเพื่อวันหนึ่งอ่ะเราอาจจะผิดพลาดในการเลือกหุ้นแล้วโดนแจ็คพอตกับหุ้นตัวนั้นก็ได้ ซึ่งไม่มีใครรู้อนาคตถูกไหมถ้าวันนี้เราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเราก็ควรไม่ประมาทกับการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเช่นกัน นะครับไม่ประมาทดีที่สุดครับนะทำอะไรให้มีแผนสำรองไว้นะซึ่งซึ่งแผนสำรองสำหรับการลงทุนของผมคือกระจายหลายตัว เผื่ออะไรเผื่อเลือกผิดนึกออกไหมเพราะเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวไหนจะโตบ้างในอนาคตอันนี้ก็สิ่งที่ที่ผมก็คิดสม่ำเสมอนะอย่าไปมั่นใจอะไรมากเกินไปครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความบรรลัยครับมักบังเกิดในวันที่เรามั่นใจกับอะไรมากเกินไป คำถามคือว่าแล้วประโยคนี้มันมาจากอะไรครับความบรรลัยจะเกิดขึ้นในวันที่เรามั่นใจกับอะไรมากเกินไป ก็ประสบการณ์ในอดีตสั่งสอนผมหลายอย่างครับหรือแม้พวกเราที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ผมว่าก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันก็คืออะไรครับ หุ้นตัวไหนนะครับที่เราซื้อน้อยครับ เป็นไงครับโอ้โหพุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอาถูกไหมแต่หุ้นตัวไหนที่เรามั่นใจมากๆแล้วเราแบบซื้อไปเยอะๆ ปรากฏว่าหุ้นตัวนั้นนอนนิ่ง หรือว่าทิ้งลงทิ้งลงทิ้งลงจริงไหม จริงไหม มันจะเกิดแบบนี้เสมอครับแล้วผมไม่รู้ว่าทำไมนะมันเกิดแบบนี้กับนักลงทุนแทบทุกคนเลย ที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับหุ้นที่ซื้อน้อยมักขึ้นเยอะหุ้นที่ซื้อเยอะมักไม่ขึ้นหรือทิ้งทิ้งเอาทิ้งเอาและสุดท้ายทำให้ overall ของพอร์ตอ่ะมันต่ำลงไงครับ มันขาดทุนหรือมันติดลบนะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ คุณอยากให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเติบโตได้แบบอัตโนมัติสิ่งที่ผมแนะนำก็คือกระจายลงทุนไปเท่าๆกันเลย ให้อยู่ในสัดส่วนที่เท่ากัน และตัวไหนมันโตมันก็โตของมันโตมากโตน้อยช่างมันมีตัวลงบ้างช่างมันถูกป่ะแต่สุดท้ายแล้ว overall ของพอร์ตเราอะเติบโตขึ้นก็เพียงพอแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้คือสี่เทคนิคที่ผมให้ไปเต็มๆเลยนะถ้าเราอยากให้หุ้นทำเงินให้เราแบบอัตโนมัตินะครับหนึ่งย้อนกลับไปดูหนึ่งให้เลือกแต่หุ้นที่มีปันผลอย่าไปเลือกหุ้นที่ไม่มีปันผลนะครับปันผลสูงๆยิ่งดีประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่เน้นย้ำนะว่าต้องสม่ำเสมอด้วยนะไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยปีนี้อุ้ยปันผลแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยอันตรายนะครับสองก็คือถ้าคุณถือหุ้นยาวมากขึ้นเท่าไหร่ปันผลคุณยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้นอย่างที่ผมอธิบายไปเพราะบริษัทสามารถมีกำไรเติบโตขึ้นได้เมื่อบริษัทกำไรเติบโตขึ้นเรื่อยๆปันผลเขาจะจ่ายให้มากขึ้นเรื่อยๆให้กับผู้ถือหุ้นนะครับข้อที่สามคือ ให้ซื้อหุ้นตอนต่ำแล้วก็หยุดซื้อหุ้นตอนที่มันสูงนะครับมันจะทำให้ต้นทุนของเราดีมากๆนะครับ สี่ กระจายซื้อหุ้นหลายตัวครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะความบันไหลที่จะเกิดขึ้นกับเราได้อย่าประมาทกับการลงทุนเป็นอันดีที่สุดนะครับผมอยากให้เทคนิคสี่ข้อนี้เอาไปใช้กันนะครับใช้ให้ครบนะครับอย่าใช้เพียงข้อใดข้อหนึ่งนะฮะไม่งั้นมันอาจจะเกิดผลเสียต่อตัวเราได้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่วันนี้เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นในระดับหนึ่งแล้วนะหรือว่ายังไม่มั่นใจในการเลือกหุ้นของตัวเองนะครับตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Master Investor เป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่สอนทาง Facebook Group นะครับ เป็นคอร์สที่ผมสอน how to ทั้งหมดที่ผมใช้ในการลงทุนจริงนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเป็นคอร์สที่ผมสอน how to ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกหุ้นในการสแกนหุ้นการอ่านงบการเงินเชิงลึกในการใช้กราฟเทคนิคในการหาจุดซื้อจุดขายว่าเราจุดไหนถึงมองว่าเป็นจุดที่ซื้อหุ้นได้จุดไหนเป็นจุดที่ผมมองว่าควรขายหุ้นได้มีศิลปะการขายทั้งหมดแปดแบบนะครับที่สอนอยู่ในคอร์สนี้นะครับมีจังหวะการซื้อหุ้นการดูรอบของหุ้นนะครับการกระจายความเสี่ยงกลยุทธ์การลงทุนต่างๆที่ผมใช้ทั้งหมดพูดง่าย ทุกเรื่องที่ผมใช้ในการลงทุนในปัจจุบันนะครับ ผมสอนได้สอนไว้ทั้งหมดแล้วในคอร์สนี้แล้วผมมั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยพวกเราให้ลงทุนสร้างพอร์ตหุ้นได้อย่างอัตโนมัติอย่างแน่นอนมีทั้งหมดสิบสี่สูตรลับด้วยกันนะครับที่นักลงทุนรายใหญ่ไม่มีทางบอกคุณอย่างแน่นอนนะครับราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับเป็นเอ่อ subscriber นะครับทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็ตามนะครับเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสมัครครั้งเดียวนะครับเรียนได้ตลอดชีพนะไม่มีวันหมดอายุเลยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่เข้าไปให้เรื่อยๆด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดนะครับในการพูดคุยถามตอบกันในกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็รีบๆสมัครกันเข้ามานะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้าไปทาง Facebook Page นะครับ Shopkrabb ได้เลยนะครับ inbox เข้าไปถามนะครับแล้วบอกว่าสนใจอยากสมัครคอร์ส Master Investor นะครับก็เดี๋ยวจะมีทางทีมงานนะบอกวิธีการสมัครรายละเอียดวิธีการสมัครให้กับพวกเรานะครับและสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดองค์ความรู้ดีๆด้านการลงทุนแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด follow กด subscribe นะครับกดกระดิ่งที่ Facebook แล้วก็ YouTube Channel Shopkrabb ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ